สมุนไพรคือสิ่งที่อยู่คู่กับสุขภาพคนไทยมายาวนาน และหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับสุขภาพ จึงได้นำสมุนไพรมาวิจัยและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง ปีพุทธศักราช 2485 การเดินทางของสมุนไพรไทยก็เริ่มเปลี่ยนไปจากความเชื่อและภูมิปัญญาด้านสมุนไพร สู่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยสถาบันวิจัยสมุนไพร สมุนไพรที่ดีต้องมากกว่าแค่มีสรรพคุณ ต้องมีคุณภาพและความปลอดภัย เพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อผู้บริโภค ที่นี่สถาบันวิจัยสมุนไพร เราวิจัยสมุนไพรอย่างครบวงจร เพื่อให้ได้องค์ความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพต้นแบบ เราไม่ได้แค่เก็บสมุนไพรมาวิเคราะห์ แต่เราเก็บความหวังของผู้คนที่ต้องการทางเลือกด้านสุขภาพที่ปลอดภัย ยั่งยืน เชื่อถือได้ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ ดังนี้ กลุ่มพัฒนาคุณภาพและวิชาการ เป็นแกนหลักในการประสานให้เกิดการขับเคลื่อน และการมีส่วนร่วมของบุคลากรตามภารกิจของสถาบันวิจัยสมุนไพร ทั้งทางด้านนโยบาย แผนงานและงบประมาณ ระบบบริหารคุณภาพ สารสนเทศและประชาสัมพันธ์ กลุ่มวิจัยเพื่อกำหนดมาตรฐานและคุณภาพของสมุนไพร จัดทำข้อกำหนดของสมุนไพรทางเคมี ทางเภสัชเวช และข้อมูลจีโนมิกสมุนไพร ให้บริการตรวจวิเคราะห์สมุนไพรทางเภสัชเวช และพิสูจน์สายพันธุ์ และการปลอมปนทางชีวโมเลกุล นอกจากนี้ยังมีศูนย์เครื่องยาสมุนไพรเป็นแหล่งเรียนรู้และอ้างอิง กลุ่มวิจัยสรรพคุณและพิษของสมุนไพร ศึกษาวิจัยพัฒนาองค์ความรู้ทางเภสัชวิทยาและพิษวิทยาของสมุนไพรในหลอดทดลอง เซลล์เพาะเลี้ยง และสัตว์ทดลอง อธิบายกลไกการทำงานที่สำคัญของสารสำคัญในสมุนไพร เพื่อให้เข้าใจประสิทธิภาพและความปลอดภัยก่อนศึกษาในระดับคลินิกต่อไป กลุ่มวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ปลูกขยายพันธุ์พืชสมุนไพร ตรวจระบุชนิดพืช และจัดทำตัวอย่างพันธุ์ไม้อ้างอิงในงานวิจัย จัดเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พืช กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เรานำองค์ความรู้ เทคโนโลยี ต่อยอดสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพร สนับสนุนเศรษฐกิจสุขภาพ ศูนย์ตรวจสอบและรับรองคุณภาพสมุนไพร ให้บริการตรวจสอบวิเคราะห์ตัวอย่างสมุนไพร สารสกัด และผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร รวมทั้งศึกษาวิจัยทางพฤกษเคมี ฝ่ายบริหารทั่วไป ขับเคลื่อนการดำเนินงานในภาพรวมของสถาบันวิจัยสมุนไพรสู่ความสำเร็จ นอกจากห้องแลบที่ทันสมัย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังมีห้องเรียนธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์และปลูกสมุนไพรสำหรับงานวิจัยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดเชียงใหม่ รวมพื้นที่มากกว่า 300 ไร่ ทุกพันไม้ในสวนเหล่านี้ไม่ได้มีค่าแค่รักษาคน แต่คือความหวังของการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน และการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไว้ให้ลูกหลาน จากงานวิจัยสู่ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีมาตรฐานระดับสากล เราคือแห่งแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองการศึกษาการก่อกลายพันธุ์ของผลิตภัณฑ์สุขภาพตามหลักการ OECD GLP นอกจากนี้เรายังมีการให้บริการตรวจผลิตภัณฑ์สุขภาพจากสมุนไพรภายใต้การรับรองมาตรฐาน ISO IEC 17025 สมุนไพรคือจุดเริ่มต้นแต่วิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่พัฒนาให้เรามีอย่างยั่งยืน เราขอส่งต่อผลงานของเรานำไปใช้ในวงการแพทย์ การศึกษา อุตสาหกรรม และชุมชน สถาบันวิจัยสมุนไพรทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างภูมิปัญญากับอนาคต และพวกเราทุกคนคือผู้ร่วมทางไปสู่อนาคตนี้ด้วยกัน สถาบันวิจัยสมุนไพรเป็นองค์กรที่เป็นเลิศด้านการวิจัยและรับรองคุณภาพสมุนไพรของประเทศ